เจ้าหน้าที่ยูเครนเปิดเผยในวันจันทร์ว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธลูกหนึ่งเข้าใส่พื้นที่ตลาดในเขตปกครองคาร์คิฟ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บอีกหลายคนครับ ข้อมูลจากยูเครนระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเชฟเชนโกเว ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองคาร์คิฟราว เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร เอมิเน่ ซาปาโรวา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครน ทวีตคลิปวิดีโอและภาพถ่ายของหลุมขนาดใหญ่ที่เกิดจากแรงระเบิด และอาคารแห่งหนึ่งที่มีไฟลุกท่วม พร้อมข้อความที่ระบุว่าเราขอประณามอย่างรุนแรงหนักต่อการก่อการร้ายนี้ และว่าการตอบโต้เดียวที่เหมาะสมคือการที่ยูเครนได้รับอาวุธเพิ่มขึ้น ทั้งนี้รัสเซียได้ออกมาเตือนหลายครั้งต่อการที่ชาติตะวันตกให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครน โดยกล่าวว่าการที่สหรัฐและชาติหุ้นส่วนต่างๆในยุโรปของยูเครนนำส่งอาวุธให้กรุงเคียฟจะยิ่งเป็นการยกระดับความขัด แย้งให้รุนแรงขึ้นไปอีก
Вы знаете, что не вся территория
ดมิทรี เพสคอฟ โฆษกเครมลินบอกกับผู้สื่อข่าวระหว่างการแถ
Донецкой Народной Республики еще освобождена.
ลงข่าวในวันจันทร์ว่า
Мы говорим о территории, которая находится в границах две тысячи четырнадцатого года.
การที่ ชาติตะวันตกนำส่ง อาวุธเพิ่มขึ้นให้ยูเครนจะทำให้ความทุกข์ ยากของประชาชนชาวยูเครนหนักขึ้นไปอีก
Как минимум нужно освободить всю территорию.
На передовій за перший тиждень
ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้
не зазнав суттєвих
ระบุระหว่างการแถลงข่าวประจำวันเมื่อวันอาทิตย์ว่า
Бачення.
สัปดาห์แรกของปีนั้นไม่ได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญที่บริเวณแนวหน้าของการรบ ทั้งยังมีการต่อสู้อย่างหนักในเขตปกครองลูฮันส์และดอนเนสทางตะวันออกของยูเครนต่อไปด้วย ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยังกล่าวถึงสถานการณ์การสู้รบในเมืองบาคมุตด้วยว่าเป็นแนวหน้าการสู้รบที่มีการนองเลือดมากที่สุดจุดหนึ่ง โดยแถลงการณ์จากกองทัพยูเครนที่ออกมาในวันจันทร์ระบุว่ารัสเซียได้ส่งกำลังเสริมมาที่เมืองโซเลดาที่อยู่ใกล้ๆแล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามในภาวะเข้าตาจนที่จะบุกเข้าเมืองบาคมุตให้ได้ ก่อนหน้าสงครามที่ดำเนินมาถึงเดือนที่ สิบเอ็ด นี้ เมืองบาคมุตมีประชากรอาศัยอยู่ราว เจ็ดหมื่น คน แต่ในเวลานี้แทบจะกลายเป็นเมืองร้าง โดยผู้ที่ยังอยู่ในเมืองซึ่งเหลือไม่มากก็ได้รับความช่วยเหลือจากบรรดาอาสาสมัครที่ช่วยจัดหาไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต ระบบทำความร้อน น้ำ และยาให้ตลอดช่วงที่ผ่านมาครับ
Возвращением.
รัสเซียและยูเครนแลกเชลยสงครามระหว่างกันจำนวน ห้าสิบ คนในวันอาทิตย์ครับ ซึ่งเป็นความตกลงที่ได้รับการตอบรับเชิงบวกจากทั้งสองฝ่าย แม้ว่าทหารของทั้งสองประเทศยังคงปะทะกันทางตะวันออกของยูเครนอยู่ กระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวว่าทหารรัสเซียที่เป็นเชลยศึกของยูเครนจำนวน ห้าสิบ คนจะเดินทางกลับมามอสโกด้วยเครื่องบิน และจะรับการฟื้นฟูด้านร่างกายและจิตใจ กระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวในแถลงการณ์ด้วยว่า ในวันที่ แปด มกราคม ตามผลที่เกิดจากการเจรจากัน ทหารรัสเซียจำนวน ห้าสิบ นาย ซึ่งอยู่ในอันตรายต่อชีวิต ขณะถูกจับกุมตัว ได้เดินทางกลับมา โดยออกมาจากดินแดนที่ถูกควบคุมโดยรัฐบาลกรุงเคียฟ ฝ่ายยูเครนยืนยันข้อมูลของรัสเซียครับ และกล่าวว่ารัสเซียได้ปล่อยตัวทหารยูเครน ห้าสิบ นายเช่นกัน อันเดรเยอร์มัก หัวหน้าสำนักประธานาธิบดียูเครนกล่าวผ่าน Twitter ว่าการแลกเปลี่ยนเชลยสงครามประสบความสำเร็จ ทหารยูเครน ห้าสิบ คนกลับมาแล้ว และว่าเราต้องนำคนของเราทั้งหมดกลับบ้าน เรากำลังทำงานนี้อยู่ เยอร์มักโพสต์รูปทหารยูเครนที่รับการปล่อยตัวออกมา ซึ่งพวกเขาถือถุงอาหารบริเวณใกล้ๆ รถขนส่งคันหนึ่ง ก่อนขึ้นไปบนรถ นอกจากนี้เยอร์มักยังลงคลิปวิดีโอที่แสดงภาพทหารเหล่านี้ร้องเพลงชาติยูเครนระหว่างการเดินทางด้วย นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA thai กรุงวอชิงตัน
Слава, слава, слава!